กายฮารุ ถูกลอตเตอรี่เลขลูกชายแต่ยอดซื้อทำลมแทบจับ ครอบครัวของนักแสดงสาวฮารุสุประกอบและสามีกายรัชชานนท์ได้รับความโชคดีแบบกรุบๆเมื่อถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจำนวนสองใบ โดยเลขที่ถูกนั้นมาจากเลขที่ลูกชายคนเล็กน้องเอเดนเป็นคนเลือกให้ เลขเด็ดจากลูกชาย ฮารุได้เผยผ่านโซเชียลมีเดียว่าน้องเอเดนเป็นคนเลือกเลขให้โดยเธอได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ถูกพร้อมแคปชั่นว่า งวดนี้ซื้อมา หนึ่งร้อยสาม ใบถูกสองใบ สี่พัน เลขเสียเดน ยังไม่ใกล้ได้ทุนกลับเลยพวกเธอออสามยอดกุมารกเฮรฟมิลี มุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่ฮารุโพสต์ข้อความนี้ไปชาวเน็ตต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ ให้กำลังใจ โดยหลายคนแสดงความเห็นว่าก้าวต่อไปจ้า งวดหน้าเอาใหม่บอกเลขด้วยนะคะ สู้ต่อไปนะคะตามมอมอทุกงวดเราคือยอดมนุษย์ค่าแม้ ทุนได้กลับมา สี่พัน ก็ยังดีเสียเด่นกล่าวไว้ดีกว่าได้ศูนย์บาท สรุป แม้ว่าจะได้ทุนกลับมาเพียงเล็กน้อย แต่การถูกลอตเตอรี่ก็ถือเป็นเรื่องดีและเป็นเรื่องราวที่น่ารักที่แสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันในครอบครัว โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกที่น้องเอเดนสามารถเลือกเลขเด็ดมาให้แม่ถูก